อ่ะวันนี้ เป็นการสอนออนไลน์สดๆนะครับ ของประชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับวิชาวิทยาศาสตร์โรงเรียนวัดกลางคลองสี่วันนี้เราจะเรียนเรื่องดวงอาทิตย์ของเรานะครับอ่ะ ขอทดสอบระบบเสียงหน่อยครับใครได้ยินแล้วชูสองนิ้วให้ครูเห็นหน่อย ชูสองนิ้วให้ครูเห็นหน่อย โอเคได้ยินเสียงนะชูสองนิ้วโอเคครับ เดี๋ยวครูกดแชร์ภาพหน้าจอให้นะครับ ชึบชึบชึบ อ่ะเห็น เห็นไฟล์ Word นี่ไหมเอ้ย PowerPoint นี่ไหมครับถ้าเห็นแล้วชูสองนิ้วให้ครูหน่อย สีแดงๆเนี่ยอันเนี้ย เห็นแล้วชูสองนิ้วให้ครูหน่อย เห็นแต่ไม่ไม่รู้ว่าอะไรเนาะมันเล็กเนาะอ่าโอเคไม่เป็นไร ครูแค่ต้องการอยากรู้ว่านักเรียนเห็นไหมโอเคนะครับมันขึ้นนะ อ่ะทีนี้ครับ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง ดวงอาทิตย์นะครับ ระหว่างเรียนใครมีข้อสงสัยอะไรถามครูได้ทันทีเลยนะครับ อ่าดวงอาทิตย์ของเรานะครับ อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลของเรานี่คือระบบสุริยะจักรวาลของเรานะครับ โดยที่โลกเราอยู่ตรงนี้ ดวงอาทิตย์เราอยู่ตรงนี้ ดาวอื่นๆนี้เป็นดาว เคราะห์ที่อยู่ในระบบสุริยะเช่นกัน แล้วระบบสุริยะหมายถึงอะไรนะครับ ระบบสุริยะ หมายถึง กลุ่มดาวที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ครับ กลุ่มดาวที่โคจรรอบดวงอาทิตย์อย่างเช่น ดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ มีดวงดาวอื่นๆเนี่ยจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ เสมอไม่หลุดไปไหนจะมีอยู่แค่นี้ นะครับ อ่ามีใครเดี๋ยว มีใครไม่เข้าใจบ้างมีไหมถ้าไม่เข้าใจยกมือครับครูเห็นเธออยู่ครูเห็น นะครับเข้าใจนะ โอเคติดขัดอะไรเปิดไมค์บอกครูเลยนะครับโอเคนะ ต่อนะครับ โลกของเรา โลกของเรานะครับอยู่ตรงนี้ อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สามนะครับ ดวงอาทิตย์จะเป็นศูนย์กลาง นะ ได้ยินชัดเจนนะครับต่อมา นี่คือหน้าตาของโลกเราครับ โลกเราเป็นดาวเคราะห์ โลกเราคือดาวเคราะห์ที่ มีสิ่งมีชีวิต เพียงดวงเดียวนะครับถ้าวัดจากดวงดาวทั้งหมดในระบบสุริยะ อันนี้ โลกของเรามีเป็นดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตเพียงดวงเดียว อ่ะทำความเข้าใจดาวเคราะห์ก่อนดาวเคราะห์คือดาวที่ไม่มีแสงในตัวเองเนี่ยพวกนี้ดาวเคราะห์หมดเลย พวกนี้คือดาวเคราะห์หมดเลยนะครับไม่มีแสงในตัวเองที่ครูวงเนี่ยเป็นดาวเคราะห์หมดเลย ส่วนดาวที่มีแสงในตัวเองนะครับเราจะเรียกว่าดาวฤกษ์ ก็คือดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์นั่นเองเป็นดาวฤกษ์นะครับ อ่าลองพูดตามนะดาวฤกษ์นะ พูดเองเออเองไปเลยครับ <laughs> อ่าโลกของเราเป็นดาวเคราะห์ไม่มีแสงในตัวเองโลกของเรา อาศัยแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ ดวงอาทิตย์นะครับ อืม สังเกตว่าจะมีพื้นสีน้ำเงิน เยอะๆเนี่ยนี่คือพื้นน้ำนะครับ พื้นน้ำ ส่วนที่เป็น เขียวๆน้ำตาลนี่คือพื้นดินโลกของเราถ้าแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับจะเป็นน้ำสามส่วนเลย จะมีเพียงแค่ส่วนเดียวที่เป็นพื้นดินอ่านี่ครูเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ผ่านนะครับถ้าไม่เข้าใจให้ถามได้ทันทีนะครับ โลกของเรานะครับ จะโคจรรอบดวงอาทิตย์ดังภาพเลยครับ จะโคจรรอบดวงอาทิตย์ โดยใช้เวลา หนึ่งปีหรือสามร้อยหกสิบห้าวันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าวันใด เดือนปีไหนที่มีเดือน ที่เดือนกุมภามีถึงวันที่ยี่สิบเก้ากุมภา ปีนั้นจะใช้เวลาสามร้อยหกสิบหกวัน นะครับซึ่งสี่ปีจะมีทีหนึ่งนะครับ นี่คือภาพแสดงการโคจร ของโลกที่ เคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์นะครับใช้เวลาหนึ่งปี เดี๋ยวเบรกแป๊บหนึ่งออกไปถามนักเรียนก่อนว่า ติดขัดตรงไหนไหมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ มีใครดูไม่ได้หรือ เกิดปัญหาอะไรไหมครับ ถ้าทุกคนโอเค ชูนิ้วโป้งขึ้นมาหน่อยโอเค ถ้าโอเคชูนิ้วโป้งขึ้นมาเยี่ยมนะ นะโอเคนะครับงั้น
บอก ลำโพง
แล้ว
งั้นไปกันต่อนะครับตอนนี้มีกันอยู่
กูบอกให้ปิด
อ๋อ
กี่คนเนี่ยห้าคนโอเค นอกจากโลกของเรา โลกของเรานะครับโคจรรอบดวงอาทิตย์แล้ว โลกของเรายังหมุนรอบตัวเองด้วยนะครับโลกของเราหมุนรอบตัวเองด้วย นี่ครับ โดยที่จะมีแกนของโลกนะครับ แล้วโลกก็จะหมุน แบบนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทิศของโลกที่หมุนคือจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ อ่า ก็จะทำให้เกิดสิ่งต่างๆมากมายเลยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเกิดกลางวันกลางคืนนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยเรียนในคาบหน้าในเรื่องนี้ทีนี้มาทำความรู้จักกับดวงจันทร์ครับ ดวงจันทร์เห็นแสงแบบนี้เห็นดวงจันทร์มีแสงแบบนี้ นะครับ ถามขอถามเอ่อถามคนไหนดีเอ่ยขอถาม น้องพันธุ์ละกันน้องพันธุ์ ดวงจันทร์ ใช่เป็นดาวฤกษ์หรือเป็นดาวเคราะห์ เปิดไมค์ตอบครูครับ น้องพันธุ์
ดาวฤกษ์ค่ะ
ดาวฤกษ์เหรอ <laughs> อ้าว เอ่อทำวันนี้ให้ดีที่สุดนี่ใครเนี่ย ขอถามครับดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์หรือเป็นดาว ดาวฤกษ์อ่า เนี่ยคนเนี้ยทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนี่ยชื่อเล่นชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว ตอบคุณหน่อยครับ มีอยู่สองคำตอบคำถามว่าเป็นดาวฤกษ์หรือเป็นดาวเคราะห์ครับให้เลือก
ใครอะครู
เธอนั่นแหละ <laughs> ชื่อลายเธอทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนี่ย
ธีรดลครับ
อ่ะธีรดล <laughs> ธีรดล ดวงจันทร์เป็นดาวฤกษ์หรือเป็นดาวเคราะห์
ดาวเคราะห์ครับ
อ่ายังไม่รู้นะครูยังไม่เฉลยนะต่อไปน้องเมย์อ้าว
เข้าอยู่เข้าไหม
ดวงจันทร์เป็นดาวฤกษ์หรือเป็นดาวเคราะห์
อันนี้เข้าได้แล้ว เอาโทรศัพท์แม่ไปคุยกับครูเล่นไปไปเรียนกับครู แม่งเข้าแอปนั่น
นะน้องเมย์
เข้าไปในห้องเลย
ดาวเคราะห์ค่ะ
อ่าน้องเมย์ตอบดาวเคราะห์ต่อมาอ่าคนนี้คนนี้ชื่ออะไร
เข้า
แม่
เรื่องก็ได้หรอ
ดวงดวงจันทร์เป็นดาวฤกษ์หรือเป็นดาวเคราะห์
แม่ ฮะ
ครับ ผมถามผมกำลังถามลูกแม่อยู่
อันนี้ห้องฝ้าเหรอ
<laughs> ผมถามลูกแม่อยู่ว่าดวง ดวงจันทร์เป็นดาวฤกษ์หรือเป็นดาวเคราะห์ยื่นให้แม่ตอบเฉยเลย
อันนี้ห้องฝ้าใช่ไหม
ได้มันต้องอย่าง
อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเปลี่ยนคนอ่ะ
นี่มันเป็นงาน งานตรงนี้นะ
ค่ะ
มันไม่ใช่นะมันขับรถมาปุ๊บ
ดวงจันทร์เป็นดาวฤกษ์หรือเป็นดาวเคราะห์ครับ
มีพิรุธน่ะ
ดาวเคราะห์ครับ
อ่าโอเค
ผู้หญิง งานผู้หญิงคน
เขาปิดยังไง
มีคำตอบ
ไม่รู้อ่ะ
มีคำตอบทั้งสองคนเลยนะครับสองอย่างเลย
ไอ้ผมไม่ตั้งใจว่าจะมาหาเขาหรอก
ไปแล้ววางยังไง
เออเดี๋ยวปิดไมค์ด้วยนะครับปิดไมค์ด้วยนะครับ
ผมจะบอกน้องบอกว่า ไอ้เนี่ยตึงๆหน่อย
ชื่ออะไรเนี่ยคนนี้ปิดไมค์ด้วยนะครับเสียงรบกวนในห้องครับ
ที่ก็
แม่จะ
ครูกำลังสอนอยู่ ปิดไมค์ครับปิดไมค์ด้วยครับ
ปิดได้หน่อยจะปิดยังไง
ครูสอนต่อนะครับ
เออแอปพลิก
ดวงจันทร์ดวงจันทร์ไม่ใช่
ครับ
ครู เรียนออนไลน์
ดาวฤกษ์นะครับ ดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์นะครับ
แต่แม่เข้าผิด
แต่ที่
แต่ครูบอกให้ห้องตามเข้าห้องต้านะ
แต่ที่เราเห็นแสงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับเสียงรบกวนมากเลย
อืม ตามไหม กูไลน์เข้ามาตอนตอนเข้าไปดูในห้องเสียงดังตรงนี้ตรงนี้
ปิดไมค์ด้วยครับปิดไมค์ด้วยครับ น้องอะไรเนี่ยตามตามตามปิดไมค์ด้วยครับ
ได้อ่ะ
กดปิดไมค์ด้วยนะครับโอเคครับ
ไปก่อน
ต่อมาครับดวงจันทร์ไม่ใช่ดาวฤกษ์นะครับดวงจันทร์ไม่มีแสงในตัวเอง
ฮะ
ดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์นะครับ อ้าวแล้วทำไมเราเห็นดาวดวงจันทร์สว่างแบบนี้ล่ะ นี่มาดูนี่ครับ
ครับผม
ที่เราเห็นดาว
ไม่ตัวมันไม่แล้ว
ดวงจันทร์สว่างเนี่ยเพราะว่าดวงจันทร์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ ถ้าวันใดที่ดวงจันทร์อยู่ตรงนี้
ว้า
โอ้โห ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมไม่ฟังครูเลยครูบอกให้กดปิดไมค์ด้วยครับ น้องตามกดปิดไมค์ด้วยครับ
ออกอะไร
ปิดไมค์ด้วยครับ กดปิดไมค์ด้วยครับ
เจอแล้วครับผมไว้วอแดง ตั้งเราให้ไม่แตกจบ
กดปิดไมค์ด้วยครับ
ไฟ
อะไรนะครับ
น้องตามตามครับ กดปิดไมค์ด้วยครับ เสียงมันรบกวนครับ ไม่ต้องอายครูครับครูเห็นแหละไม่เป็นไร
ใช่เหรอไม่แตกอีกแล้ว
แต่กดปิดไมค์ให้ด้วย
ไอ้ที่เรียกไม่ดี แตกเป็นจ้าแม่เก่าเด้อ
ไม่ใช่กดปิดวิดีโอครับ
ต้นเท้า
นั่นมันกดปิดวิดีโอ
โอ้
แต่กดปิดไมค์ด้วย ไมโครโฟนครับ
ไอ้กระดุม
นี่ตัวนี้ครับ กดปิดตัวนี้ครับ
แน่นอน
ก็ไม่ปิดยังไงไว้ที่ฝ่าย
กดเนี่ยครับ สัญลักษณ์ไมโครโฟนนะครับ กดไปทีหนึ่งอ่า อันนั้นมัน อันนั้นมันเป็นกล้องครับ โอเค อ่ะ ต่อ ดวงจันทร์ ที่ดวงจันทร์เราเห็นดวงจันทร์สว่างนะครับ เพราะว่าดวงจันทร์ได้รับ ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ แล้วสะท้อนไปที่โลกนะครับ ถ้าเกิดดวงจันทร์อยู่ตรงนี้ แสงจากดวงอาทิตย์ จะไปตกที่ดวงจันทร์และสะท้อนกลับมาที่โลกทำให้เราเห็นว่าดวงจันทร์เนี่ยมีแสงนะครับ เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าดวงจันทร์ไม่ใช่ดาวฤกษ์แต่เป็นดาว ดาวเคราะห์นะครับ ดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์โอเค โอเคนะครับ ต่อมา ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ครูสรุปให้ฟังดังนี้นะครับ ดวงจันทร์จะโคจรรอบโลกนะ โคจรรอบโลก แล้วโลกเนี่ยโคจรรอบดวงดวงอาทิตย์อีกทีหนึ่ง เข้าใจนะครับ ทำให้เกิดปรากฏการณ์เยอะแยะมากมายเลยครับ เกิดน้ำขึ้นน้ำลง สุริยุปราคา ฤดูกาลต่างๆ ทีนี้วันนี้เราจะมาดูข้อเดียวเลยคือประโยชน์ของดวงอาทิตย์นะครับ ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ อ่ะหนึ่งเลยครับ ดวงอาทิตย์เป็นพลังงานแสงทำให้เรามองเห็นครับ หลักการก็คือแสงกระทบกับสิ่งที่เรามอง แล้วแสงอาจจะพา ภาพมาเข้าที่ตาของเรานะครับ แล้วไปแปลผลที่สมอง สมองนะ เรามองเห็นที่สมองนะครับ ไม่ได้มองเห็นที่ตานะครับ ดวงตาเราเป็นเพียงอุปกรณ์รับภาพเท่านั้นนะครับ อ่าหนึ่งทำให้มองเห็นสองครับทำให้เกิดความอบอุ่น ถ้าบนโลกนี้ไม่มีดวงอาทิตย์ ก็ไม่มีพลังงานความร้อนไม่มีความอบอุ่น เราก็จะหนาวมากๆเลยครับอาจแล้วก็ทำให้เสียชีวิตในที่สุดนะครับ ต่อมา เนี่ยใช้ตากเสื้อผ้าได้ด้วยนะครับ ทำให้เสื้อผ้าเราแห้ง ต้นไม้ใช้ในการสังเคราะห์แสงครับนี่หลักการของต้นไม้นะครับการสังเคราะห์แสงคือการที่ต้นไม้สร้างอาหารนะครับ โดยหนึ่งจะต้องมีแสงครับแสงจากดวงอาทิตย์ และต้องมีสารเอ่อมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีน้ำ และมีสารสีเขียวครับที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์นะครับอยู่ในใบครับ หลังจากนั้นจะเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงต้นไม้จะปล่อยออกซิเจนออกมาให้เราหายใจ แล้วก็ได้พลังงานแป้งเก็บไว้ที่ ใบของเขานะครับ แป้งตัวนี้ก็จะกลายเป็นน้ำตาล ไปเลี้ยง ส่วนต่างๆของเขาทีหลังนะครับ นี่คือข้อดีของดวงอาทิตย์นะครับต่อมา พลังงานแสงจากดวงอาทิตย์สามารถเปลี่ยนไปเป็นพลังงานไฟฟ้าได้โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ครับ สีฟ้านี่แหละเรียกแผงโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่ง เซลล์ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเรียกว่าเซลล์สุริยะนะครับเซลล์สุริยะภาษาอังกฤษเรียกโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงาน ไฟฟ้านะครับ ต่อมาครับทำให้เกิดลมครับ ลมเนี่ยก็คือการเคลื่อนที่ของอากาศครับ อย่างเช่นพัดลมเห็นไหมเกิดที่เกิดจากการที่อากาศมันเคลื่อนที่นะครับส่วนคำว่าอากาศคือสาร คือแก๊สที่รวมตัวกันนะครับ ถ้าอากาศอยู่นิ่งๆสมมติอยู่นิ่งๆไม่เคลื่อนที่เราไม่เรียกลมนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเคลื่อนที่อย่างเงี้ยเรียกลมนะครับ ทำความเข้าใจต่ออ่ะทำไมดวงอาทิตย์ทำให้เกิดลมล่ะตอนกลางวันดูข้างบนนะตอนกลางวัน ดวงอาทิตย์ ร้อนแหละ ทำให้ พื้นดินเนี่ยมีคุณสมบัติคือดูดอุณหภูมิไว้เยอะกว่าน้ำนะครับทำให้ข้างบนเนี่ยมันร้อน อากาศจะเคลื่อนที่จากที่ที่เย็นกว่าไปหาที่ร้อนนะครับ เย็นไปหาร้อนทำให้ตอนกลางวันเนี้ย อากาศจะเคลื่อนที่จากทะเลขึ้นมาบนบกเราจะเรียกลมนี้ว่าลมทะเลนะครับ พอตอนกลางคืนดวงอาทิตย์หายไปแล้ว พื้นดินจะคลายอุณหภูมิได้ดีกว่าน้ำครับทำให้พื้นดินเนี่ยเย็นกว่า อากาศจะเคลื่อนที่จากที่ที่เย็นไปหาที่ที่ร้อน ลมก็จะเคลื่อนที่จากบนบกไปหาทะเลเราเรียกนี้ว่าลมบกเหมือนเพลงที่เราร้องกันทุกวันนะครับลมบกลมทะเล อากาศถ่ายเทผลัดกันผลัดกันที่เราที่เราร้องกันนะครับมาจากเหตุการณ์นี้แหละครับ โอเคเนาะไปต่อนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ทำแบบฝึกหัดแล้ว นอกจากนั้นดวงอาทิตย์ยังมี อื่นๆอีกมากมาย
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดวงอาทิตย์ยังมี ประโยชน์อื่นอีกมากมายนะครับนักเรียนสามารถคิดเองได้นะครับเดี๋ยวครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ เอาสมุดขึ้นมาแล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่หนึ่ง ที่ให้จดเมื่อกี้เลยครับ มีใครจะถามอะไรครูไหมครับก่อนทำแบบฝึกหัดมีไหม ไม่มีเนาะ
ครูให้ทำอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยย้อนครูดิบอกครูดิย้อนให้หนูฟังหน่อยเพราะเมื่อกี้สัญญาณหลุดเข้าใจป่ะ
นี่ครับแบบฝึกหัดครับ
ไม่เข้าใจก็ถามครูสิเปิดไมค์ถามครูสิ
ทำไม
อืมอย่าเปิด
อ่ะถามครูก่อนอ่ะใครจะถามอะไรครูครับ คนไหนถามครูครับว่ามาครับ
ครูครับ มันต้องใช้ใบงานไหมเนี่ย
ทำวันนี้ให้ดีคนนี้ใช่ไหม
ไม่
ครูสิลูก
อ่ะฟังครู ตอนนี้ใบงานคือแผ่นนี้นะ ถ้าเกิดหนูมองไม่เห็นครูส่งใบงานลงไปในกลุ่มไลน์แล้วเดี๋ยวครูแชร์ให้
เฮ้ย
นะหนูคลิกขึ้นมาได้นะครับ
เดี๋ยวไปถามแม่ก่อนใบงานอยู่ไหน
ไม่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 อยู่ในกลุ่มไลน์อยู่ในไลน์ อยู่ในไลน์ตอนนี้
เสียดาย
อ่ะกดดูซิเจอไหมถ้าไม่เจอคลิกดูหน้าจอครูก็ได้ครับแล้วขยายเอา เห็นไหม โอ้ยเนาะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวครูแชร์ให้ <laughs> นี่ใบงาน เดี๋ยวครูส่งลงไปในกลุ่มไลน์ให้นะครับ แล้วก็ ส่งครูวันพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวครูปิด จบการสอนจบการบันทึกหน้าจอนะครับเดี๋ยวครูส่ง เดี๋ยวครูจะส่งให้นะครับโอเคไหมส่งให้ในในไลน์อ่ะแล้วกดกดคลิกดู
วันนั้นเราก็ได้หน่อยดิ
แล้วพรุ่งนี้ ส่ง ส่งถ่ายรูปส่งนะถ่ายรูปส่งครูนะ เขียนงานลงในสมุดเขียนชื่อชั้นนามสกุลให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์ โอเค อ่าส่วนตัวงานนี่ครูจะส่งให้ตรงนี้แหละ นะครับ วันนี้มีใครจะถามอะไรครูไหมครับถามครูได้เลย
คนแก่มาแล้ว
นี่ไงก็ดูอย่างนี้
อ่าไปแล้วนะไปแล้วนะ อ่าหัวหน้าบอกหน่อยหัวหน้าบอกหน่อย <laughs>
ไป
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ในเรื่อง